สถาบันหลักของชาติประกอบไปด้วย ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งค้ำจุนประเทศชาติให้มีความมั่นคง ยั่งยืนตลอดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถาบันพระมหากษัตริย์ นับเป็นสถาบันหลักในการปกครองของไทย ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความต่อเนื่องของชนชาติไทยมาโดยตลอด พระมหากษัตริย์ของไทยทุกพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และรักษาเอกลักษณ์ความเป็นชาติไว้ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ดังนั้นการถวายความจงรักภักดี และการพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของชาติ ถือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องช่วยกันธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สร้างความปรองดองสมานฉันท์ตามแนวทางประชาธิปไตย อันจะเป็นการส่งเสริมความมั่นคงภายในให้กับประเทศชาติ ให้มีรากฐานการพัฒนาประเทศไทยที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป กลาโหม เทิดราชา รักราช ชาติมั่นคง